การเกษตรเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์ตลอดมา เพราะการเกษตรก่อให้เกิดปัจจัยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งยารักษาโรค ประเทศไทยถือเป็นประเทศแห่งการเกษตร เนื่องด้วยภูมิศาสตร์ที่ดีและทรัพยากรในประเทศอันอุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยจึงไม่ใช่แค่หนึ่งในไม่กี่ประเทศของโลกที่สามารถอยู่ด้วยตนเองได้ แต่ยังเป็นประเทศที่สามารถส่งออกผลิตภัณฑ์เพื่อเลี้ยงคนทั้งโลก ลำไยหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าลองแกน แรกนิยมปลูกในประเทศจีน และเริ่มแพร่เข้ามายังประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยมีชาวจีนนำพันธุ์ลำไยมาถวายให้แก่พระราชายาเจ้าดารารัศมีเป็นจำนวนห้าต้น คนไทยจึงเริ่มเพาะพันธุ์ลำไยและปลูกกันอย่างแพร่หลายนับแต่นั้นมา ลำไยเป็นผลไม้ที่อยู่เคียงคู่กับภาคเหนือของประเทศไทยมากว่า เก้าสิบ ปี เนื่องด้วยสภาพอากาศทางภาคเหนือที่เหมาะสมกับการปลูกลำไย โดยเฉพาะจังหวัดลำพูน ลำไยจึงกลายเป็นผลไม้ส่งออก และเป็นรายได้หลักของเกษตรกรภาคเหนือตลอดมา นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อีกมากที่ถูกผลิตขึ้นจากลำไย ทั้งระดับประเทศและระดับโลก เยาวชนไทยในปัจจุบันเมื่อจบการศึกษาในระดับมัธยมก็มักจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในสาขาต่างๆตามที่ตัวเองใฝ่ฝัน แต่น้อยคนนักที่จะเลือกเรียนในสาขาเกษตรศาสตร์ อาจเป็นเพราะความเชื่อที่ว่าการเรียนสาขาเกษตรศาสตร์เมื่อจบออกมาแล้วจะต้องทำไร่ทำนาหรือไม่ก็เดินทางเข้ากรุงเทพหางานทำตามสถานประกอบการต่างๆนั่นเป็นความเชื่อที่ผิดมหันต์เพราะอันที่จริงแล้วยังมีกระบวนการทางเกษตรกรรมสมัยใหม่อยู่มากมายที่จะทำให้เกษตรกรที่มีความรู้ไม่ต้องทำงานอย่างเหนื่อยยากเหมือนในอดีต อีกทั้งยังมีเกษตรกรอีกมากมายที่ประสบความสำเร็จและมีรายได้ดีเพราะรู้จักการนำความรู้และความคิดไปประยุกต์ใช้กับการทำเกษตรกรรม และยังมีเกษตรกรอีกมากมายที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ไกลบ้านเกิดเพื่อออกหางานทำในเมืองกรุงเพราะพวกเขาสามารถนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาหรือประกอบอาชีพที่บ้านเกิดได้ ในปัจจุบันพบว่าจะมีเด็กนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นม หก เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้เข้าศึกษาต่อ จะกลายเป็นแรงงานราคาถูกตามโรงงานในย่านอุตสาหกรรมต่างๆ ดังนั้น สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา หรือสกอ จึงได้มอบหมายให้เครือข่ายบริหารการวิจัยภาคเหนือตอนบน ซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบห้า สถาบันอุดมศึกษา โดยมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแม่ข่าย ให้จัดทำหลักสูตรในโครงการบ่มเพาะและพัฒนาอาชีพเชิงบูรณาการ ในหลักสูตรเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์ ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมหลักสูตร จะมีช่องทางหลังจบการศึกษาดังนี้ ผู้ที่ต้องการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในสายวิทยาศาสตร์เกษตร หรือวิทยาศาสตร์การอาหาร จะมีพื้นฐานที่ดี และสามารถต่อยอดในระดับอุดมศึกษาได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีช่องทางเพื่อศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำในด้านเกษตรกรรมสำหรับผู้จบการศึกษาจากโครงการด้วย หากไม่ต้องการศึกษาต่อ ก็ยังสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปประกอบอาชีพส่วนตัว และพัฒนาอาชีพ เช่น การรับทำลำไยเชิงพาณิชย์ ซึ่งในการทำเกษตรนั้น หากมีความรู้และพื้นฐานที่ดีแล้ว ก็ย่อมจะมีรายได้ดีตามไปด้วย และถ้าหากไม่ต้องการศึกษาต่อ และไม่ประกอบอาชีพส่วนตัว ก็ยังสามารถเป็นแรงงานที่มีฝีมือในสถานประกอบการได้ เพราะแรงงานอันมีทักษะเฉพาะที่ดี จะมีค่าแรงสูงกว่าแรงงานทั่วไป
ครับผมชื่อมานพศิลนาครับ เดิมทีนั่น ทำงานราชการอยู่ เป็นเวลาร่วม สี่สิบ ปี แล้วก็เป็นครูสอนนักเรียนด้วย เป็นผู้บริหารด้วย ก็หลังจากเกษียณอายุแล้ว ก็ได้เข้ามาคลุกคลีอยู่กับวงการเกษตร
คือตั้งแต่ต้นมาผมก็ไม่ค่อยจะทำงานการเกษตรเท่าไหร่เพราะ เพราะว่า ยังไงอ่ะ ไม่ค่อยถนัดทางด้านนี้มากกว่านะครับเพราะว่าพอดี พ่อแม่เขาเสียเนาะ แล้วก็ไม่มีใคร ทำงานอยู่ตรงนี้ผมก็เลยมาทำงานแทนพ่อแทนแม่ที่เสียไป
ตอนแรกก็เหมือนคล้ายๆแบบ ไม่ได้ไม่ได้อยากมาทำเลย จริงๆเพราะว่าเหมือนคล้ายๆแบบ เราเราเราเริ่มเห็นละแม่พ่อแม่ของเราเอ้ยแม่ของเราเนี่ยไม่ค่อยมีแรงแล้วทำไมเราต้อง เอ่อต้องไปทำงานให้คนอื่นโดยที่ให้พ่อแม่เอ้ยโดยที่ให้แม่ของเราเนี่ยต้องมาเหนื่อยในการทำเกษตรเองเพราะว่าเคยไปทำงานให้ที่ที่อื่นเหมือนกันค่ะแต่ว่า อ่ามันก็เหนื่อยและเจอปัญหาเยอะๆเหมือนกัน มันเหนื่อยที่จริงเราก็เลยมาคิดว่าเออถ้าเรามาเหนื่อยแล้วทำให้แม่เราสบายมันน่าจะดีกว่า
ณวันนี้ได้ค้นพบ แล้วก็ได้ติดตามในฐานะตัวเองเป็นประธานผู้ปลูกลำไยจากครูมาเป็นผู้ประธานปลูกลำไย คุณภาพเพื่อการส่งออก ก็ได้พบพ่อค้าจีน แล้วก็เขาก็บอกว่า คนไทยเราเนี่ย มีทรัพย์สินมากมายแต่ไม่สามารถผลิต ให้มันเป็นมูลค่าได้ จึงจะฝากบอก ทุกท่าน รับทราบข่าวนี้เรามาช่วยกันทำลำไยคุณภาพและส่งขายเมืองจีนพวกเราก็จะกลายเป็นคนรวยด้วยกันทั้งหมดถ้าใครอยากรวย มาทำลำไยคุณภาพด้วยกัน
รากหญ้าของคนไทยก็คือเกษตรกร นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเกษตรกรจะต้องเป็นเอ่อเป็นเรื่องของของของการเหน็ดเหนื่อย หรือว่าเอ่อความลำบาก จริงๆแล้วสมัยก่อนเอ่อทุกคนที่ทำการเกษตรนะครับ จะได้รับผลประโยชน์จากจากเกษตรเราอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเอ่ออย่างมีความสุขทุกวันนี้รู้สึกว่าเราจะพึ่งพาเอ่อวัตถุหรือว่าเทคโนโลยีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแต่ผมไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยีมีส่วนช่วยในการดำเนินชีวิตแต่หลักๆแล้ว เราจะต้องเอ่อพึ่งพาและอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ได้
ทำ เกษตรคือ การสร้างอาหารเนี่ยมนุษย์กินอาหารทุกวัน เมื่อกินอาหารทุกวันผลิตเท่าไหร่มันก็ไม่พอ บ้านเรามีผลไม้ที่ชื่อว่าลำไยภาษาอังกฤษว่าลอนแกน ถ้าเรามาช่วยกันผลิตลำไยที่มีคุณภาพเนี่ย มันจะส่งออกไปยังประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนจีนกินลำไยสักสามลูกเนี่ยมันหมด ประเทศไทยเลย ตรงเนี้ยเราทำไมไม่ใช้โอกาสทอง ตรงนี้มาผิด มาช่วยกันผลิต ลำไยแล้วก็แปลเป็นเป็นเงินอีกหน่อยประเทศไทยเราก็จะรวย ทุกคนที่ทำลำไยก็จะร่ำรวย ถามมาทำยากไหมลำไย ไม่ยากเป็นพืชมหัศจรรย์มากลำไย ปลูกแล้วสามารถออกได้ทุกฤดู ออกได้ทุกเดือนสิบสองเดือนเนี่ย ออกได้ทั้งสิบสองเดือนเลย แล้วก็ขายได้ทั้งสิบสองเดือน
พวกผมทั้งสามคนเนี่ยโชคดีที่ทุกวันนี้นะครับได้ดูแลต้นลำไยที่ตัวเองได้ปลูก เพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกว่าเอ่อบางต้นเนี่ยผมปลูกไว้เมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ผมอายุ สี่สิบ นะครับมันโตมากแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือต้นที่เราได้ปลูกไว้ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเออแล้วทำไมเราปล่อยทิ้งเขาไปตั้งนาน แล้วทำไมเราถึงปล่อยให้พ่อแม่เราต้องดูแล และคือด้วยความที่ว่าเอ่อ เรามีความรู้นี่คือนี่คืออาวุธอย่างหนึ่งซึ่งเราซึ่งเรามีมากกว่ามีมากกว่ามีมากกว่าผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งมีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเอ่อความรู้ของเราเนี่ยเราสามารถเราสามารถนำเทคโนโลยีหรือว่าอะไรมาประยุกต์ได้
หลายคนอาจถามว่า อ้าว เมื่อก่อนเป็นครูมีเงินเดือนไม่รู้กี่หมื่น แล้วมาทำเกษตรมันไม่เหนื่อยแล้วเราก็ใช้วิธีการบริหารเข้ามาจัดการ เอามามายกตัวอย่างอย่างอย่างผมละเอา คุณลุงที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยทำสวนแค่ห้าไร่ลำไยร้อยกว่าต้นร้อยยี่สิบต้น ปีหนึ่งได้กับห้าแสนอ่ะ ก็ถัวเฉลี่ยก็เดือนสี่หมื่นแล้ว ถ้าทำเป็น ยี่สิบไร่ล่ะ มันก็คูณเข้าไปอีกสี่เท่าอ่ะ เดือนหนึ่งก็ได้เป็นถ้าถัวคิดเป็นเดือนก็เดือนไม่ต่ำสองแสนนะ อย่าคิดว่าเป็นเกษตรกรที่ ที่ว่าต้อยต่ำอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ถ้าทำแล้วมีความสุข ไม่ต้องเครียดมัน แล้วเป็นพืชมหัศจรรย์ แล้ว สามารถจะให้มันออกเดือนไหนก็ได้ ถามว่ามีกำไรไหม โดยทั่วไปแล้ว ถ้าทำลำไยคุณภาพ มีความตั้งใจและ สละเวลาให้กับมันนะเพียงเล็กน้อยนะ ใช้การบริหารที่ดีนะ การผลิตลำไยนั้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุน ถ้าขายได้ร้อยบาทก็คือต้นทุนประมาณสิบบาท ถ้าขายล้านก็ต้นทุนในการผลิตก็แสนหนึ่ง ก็เหลืออีกตั้งเยอะแยะ
จริงๆแล้วเด็กๆทุกคนน่ะเนื่องจากว่าจะไปโทษเขาไม่ได้ว่า
ครับ
เขาเขาเกลียดการเกษตรเนาะ
ครับครับผม
อืม
จริงๆแล้วเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เข้าไปใกล้มากกว่า
ครับผม
เพราะนั้นในเมื่อเขาไม่รู้จักเขาก็จะมองอยู่ห่างๆแล้วมองว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นสิ่งที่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 ไม่น่าที่เราไม่น่าจะเข้าไปเราไม่น่าจะเข้าไปรู้จักเขาได้อยากฝากน้องๆเอ่อที่เป็นเยาวชนนะครับ เกษตรไม่ยากนะครับถ้าหากว่ามีใจคิดจะทำเริ่มจากจุดเล็กๆใช่ครับ
อยู่ที่ใจเราครับผม
พอเมล็ดพอเมล็ดของของของความเป็นเกษตรไว้ในใจสักนิดนึงครับจะค่อยๆงอกเรื่อยๆหมั่นรดน้ำดูแลนะครับก็จะดีขึ้น
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ ได้สนับสนุนทุนวิจัยให้กับเครือข่ายบริหารการวิจัยภาคเหนือตอนบน ให้ร่วมกันพัฒนาหลักสูตรบ่มเพาะและพัฒนาอาชีพเชิงบูรณาการด้านเกษตรกรรม ซึ่งหลักสูตรนี้ทางเครือข่ายบริหารการวิจัยได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์ โดยจุดมุ่งหมายของหลักสูตรเพื่อต้องการให้นักเรียนได้ใช้ความคิด ความสร้างสรรค์ในการทำงาน โดยเน้นการปฏิบัติเป็นหลัก ซึ่งสามารถจะส่งผลต่อการทำงานต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุผลที่ว่ารู้จริงปฏิบัติได้ ดังนั้นโครงการของเราจึงไม่ไปเพิ่มภาระงานให้กับนักเรียนผู้เข้าร่วมหลักสูตรของเรา ไม่ไปเพิ่มภาระในเรื่องของการบ้าน ก็อยากจะเชิญชวนโรงเรียนต่างๆ ที่สนใจในเรื่องของหลักสูตรเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์ ตลอดจนผู้ปกครองซึ่งเห็นความสำคัญว่าในปัจจุบันอุดมศึกษาไม่ใช่เป็นทางเลือกทางเดียว แต่หลักสูตรนี้เมื่อบุตรหลานของท่านต้องการที่จะพัฒนาทักษะความสามารถของตัวเอง และที่สำคัญสามารถอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวไม่ต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด ดังนั้นหลักสูตรนี้จึงเหมาะสมกับสภาพพื้นที่หรือท้องถิ่นนั่นเองครับ